กล้อง WizColor Series ให้แสงสว่างกับภาพเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้เป็นภาพจากกล้องโทรศัพท์ครับ นี่ก็จะเป็นตัวสินค้าของทางกล้อง WizColor Series นะครับผม สวัสดีครับ ผมจาก Usupply นะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าDahuaนะครับ เป็นกล้องรุ่นใหม่รุ่น WizColor Series นะครับ เรามาดูประสิทธิภาพของกล้องพร้อมกันเลย นี่ก็จะเป็นตัวสินค้าของทางกล้อง WizColor Series นะครับผม ก็ในส่วนของตัวกล้องนะครับ กล่องนี้จะเป็นกล่องแบบใหม่นะครับ และนี่จะเป็นตัวกล้องนะครับผม นอกจากนี้นะครับยังมี AI Function ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Perimeter Protection นะครับ หรือว่า SMD นะครับ รวมถึง AI อันนี้เป็นภาพจากกล้องโทรศัพท์นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะค่อนข้างมืดทีเดียวเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับประสิทธิภาพของกล้อง WizColor Series นอกจากภาพจะสวยงามแล้วก็สมจริงแล้วนะครับ ตัวกล้องก็ยังให้แสงสว่างกับภาพเพิ่มขึ้นด้วยทำให้ภาพสวยคมสมจริงยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ